สวัสดีครับผมเกือกิติเชี่ยวกุลนะฮะแน่นอนครับอาชีพอย่างผมฮะต้องเจอไฟเจอแสงตลอดเวลาเลยฮะและช่วงนี้นี่ต้องมีการอ่านหนังสือสอบด้วยเรียกว่าใช้สายตาแบบเต็มๆเลยมือถือก็เล่นด้วยนะฮะฉะนั้นเราก็ต้องมีการถนอมและบำรุงสายตาของเราหน่อยนะฮะใครที่มีปัญหาอย่างนี้ฟังผมนะฮะไม่ว่าจะเป็นตาแห้งแสบตาตอนกลางคืนนะผมมีตัวช่วยฮะตรงนี้ครับ Blinks ครับเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะฮะเกี่ยวกับการบำรุงสายตาและแน่นอนนะฮะการบำรุงสายตาที่ดีที่สุดของคนเรานั่นคือการพักผ่อนนอนหลับนั่นเองตัว Blinks เนี่ยนะฮะจะมีส่วนช่วยทำให้เราเนี่ยหลับได้เต็มคุณภาพมากขึ้นเมื่อเราหลับได้เต็มที่สายตาของเราเรื่องระบบประสาทของเราก็จะกลับฟื้นฟูกลับมาได้เลยนะฮะและอีกอย่างนะฮะใครก็ตามที่มีปัญหาเรื่องชอบเล่นมือถือตอนคืนนะมันอดไม่ได้จริงนะฮะเพราะเล่นมือถือทำร้ายดวงตาไม่พอทำให้เรานอนหลับยากลงไปอีกฉะนั้นตัว Blinks นี่เรียกได้ว่าช่วยแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้ดีมากเลยนะครับและที่สำคัญนะฮะปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีสารตกค้างนะครับที่สำคัญก็คือบำรุงสายตาและระบบประสาทไปด้วยนะฮะและแน่นอนนะฮะ Blinks ของเราเนี่ยสารสกัดเนี่ยอัดแน่นเต็มเม็ดแน่นอนเพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเรานะฮะเป็นผลิตภัณฑ์วิตามินที่ตอกเม็ดนะฮะไม่ใช่แคปซูลนะฉะนั้นสารสกัดต่างๆเนี่ยเรียกว่าได้ครบได้เต็มๆอย่างแน่นอนใครที่มีปัญหาเรื่องสายตาฝากไว้ด้วยครับกับ Blinks ครับ